ที่ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกกันสักหน่อยนะคะ ทาง Financial Times ค่ะ เปิดเผยเทรนด์นะคะที่เราน่าจะได้เห็นสำหรับเศรษฐกิจโลกทั้งหมด สิบ เทรนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ โดยรูเชียซามานะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนในตลาดโลกของฝ่ายบริหารจัดการการลงทุนทางด้านของเอ่อ Financial Times ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ โดยคำพูดนี้นะคะมาจากทางด้านของ Morgan Stanley นะคะ ประเด็นแรกเลยนะคะก็คือแนวโน้มประชากรที่ลดลงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราลองคุยกับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ โดยมีการประเมินไว้ค่ะว่าโควิด สิบเก้า ทำให้หลายฝ่ายโดยเฉพาะคู่รักสามีภรรยานะคะที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยไม่อยากจะมีลูกกันนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะเห็นเด็กๆเติบโตมาท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ในยุคล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตนะคะอย่างที่ควรจะเป็น จึงทำให้แนวโน้มประชากรโลกมีโอกาสที่จะลดลง ซึ่งตอนนี้นะคะพบว่ามี ห้าสิบเอ็ด ประเทศแล้วค่ะ ที่จำนวนประชากรวัยแรงงานลดลงนะคะ เพิ่มขึ้นมาจากปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประเทศด้วยกัน ส่วนเทรนด์ที่สองเลยนะคะ คือเรื่องของอัตราการเติบโตของจีนที่อาจจะชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ โดยมีการคาดการณ์นะคะว่าอัตราการเกิดที่ลดลงทำให้จีนเองต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นนะคะ อย่างที่เราทราบกันค่ะจีนเนี่ยมีการออกนโยบายลูกคนที่สองที่สามนะคะ เพื่อผลักดันให้ประชากรนั้นพยายามที่จะมีลูกมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็คงต้องใช้เวลาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นผลได้มากน้อยแค่ไหน โดยตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ คืออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจจีนค่ะ เดิมทีนะคะคิดเป็นหนึ่งในสามของ จี ดี พี โลกในช่วงก่อนโควิด สิบเก้า แต่พอมีโควิด สิบเก้า นะคะ เศรษฐกิจของจีนคิดเป็นแค่หนึ่งในสี่ของ จี ดี พี โลก แปลว่าจากประมาณสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เศรษฐกิจของจีนบทบาทลดลงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ส่งผลได้ชัดเจนนะคะ จากนโยบายของจีนที่หันไปพึ่งพาการเติบโตด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งประเมินว่าอาจจะหมดยุคแล้วก็ได้ที่เศรษฐกิจจีนจะเป็นเครื่องยนต์หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกต่อไปนะคะ ส่วนเทรนด์ที่สามค่ะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือกับดักหนี้นั่นเองนะคะ ที่พอกพูนสั่งสมมาตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้ ไม่ใช่หนี้ภาคครัวเรือนนะคะ แต่เรากำลังพูดถึงหนี้สินของนานาประเทศทั่วโลกค่ะ ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ที่เราเห็นภาครัฐแต่ละประเทศพยายามที่จะผลักดันเรื่องของการออกมาตรการทางการคลังเพื่อขยับขยายเศรษฐกิจให้เติบโตมาได้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องแลกมาด้วยต้นทุนก็คือการกู้ยืมที่สูงมากขึ้นนะคะ ขณะนี้นะคะมี ยี่ ยี่สิบห้า ประเทศนะคะ ซึ่งครอบคลุมสหรัฐและจีนก็คือประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับหนึ่งและสองของโลกนะคะ ที่ตอนนี้มีหนี้เนี่ยมากกว่า จี ดี พี ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สาม เท่าตัว ยี่สิบห้า ประเทศด้วยกันนะคะ ที่เผชิญกับหนี้ต่อ จี ดี พี ที่สูงถึง สาม เท่าตัวแบบนี้ แล้วก็อีกหลายประเทศนะคะ ยังไม่สามารถหยุดก่อหนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะเผชิญกับภาวะล้มละลายในภาคธุรกิจ แล้วก็ส่งผลให้เศรษฐกิจนั้นล้มเป็น domino effect ต่อไป ส่วนเทรนด์ที่สี่นะคะ ต่อเนื่องมาจากปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คืออัตราเงินเฟ้อค่ะ ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากนะคะ สาเหตุหนึ่งก็คือจำนวนวัยทำงานที่ลดลงนะคะ แล้วก็มีการกระตุ้นการใช้จ่ายจากภาครัฐแบบสุดตัวนะคะ ทำให้หนี้สาธารณะนั้นเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็อัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามความน่ากังวลใจนี้อาจจะไม่มากนักค่ะ มีการประเมินว่าเงินเฟ้อในครั้งนี้อาจจะไม่เหมือนกับเงินเฟ้อในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างที่หลายคนหวั่นเกรงกัน เพราะว่าปีนี้เอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ รัฐบาลหลายประเทศเริ่มหาทางในการลดการใช้จ่ายของตนแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลก็ทำให้ต้นทุนราคาถูกลงแต่ก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าราคาสินทรัพย์ในตลาดการเงินขยายตัวจนใหญ่กว่าเศรษฐกิจโลกถึง สี่ เท่าตัวแล้วค่ะ ส่วนเทรนด์ที่ห้านะคะคือ Greenflation นะคะ Green บวก Inflation เนี่ยแหละค่ะ ภาวะเงินเฟ้อจากกระแสรักสิ่งแวดล้อมหรือว่ารักโลกนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือนานาประเทศนะคะ หรือว่าการประชุมในช่วงปลายปีที่แล้วอย่าง คอป ยี่สิบหก เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกลับมาให้ความสนใจกับกระแสรักโลกมากยิ่งขึ้น และนั่นก็ส่งผลให้ราคาพลังงานสะอาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น renewable energy นะคะ หรือว่าพลังงานในรูปแบบอื่นๆที่ไม่ใช่ฟอสซิลนั้นปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ สวนทางกับการลงทุนในถ่านหินและน้ำมันนะคะ ที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แร่โลหะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่าง Green Metals นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองแดงอลูมิเนียม ราคาก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็อาจจะสูงเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เลยก็ได้ส่วนเทรนด์ที่หกเองนะคะ คือความย้อนแย้งเรื่องของผลิตผลหรือว่าผลิตภาพที่เกิดขึ้นนะคะ โดยมีการอธิบายค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในช่วงโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายก็ออกมาจับตาว่าเอ๊ะ เทคโนโลยีเหล่านี้ ดิจิทัลเหล่านี้เนี่ยที่นำมาใช้ในภาคการผลิต หรือว่าในภาคอุตสาหกรรมเองส่งผลให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงหรือไม่ นี่คือคำถามใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าผลงานนั้นอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ยิ่งดิจิทัลนะคะทำให้เราทำงานได้ anywhere anytime ทำงานทุกที่ทุกเวลาหลายคนพูดตรงกันว่าพอ work from home แล้วเนี่ยรู้สึกงานเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะคะ แต่คำถามคือพองานเยอะขึ้นนั้นผลของงานเยอะขึ้นตามหรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดความย้อนแย้งขึ้นในโลกดิจิทัลณปัจจุบันกับการทำงานนั่นเองนะคะ ส่วนเทรนด์ที่ เจ็ด นะคะคือ data localization นะคะ ตอนนี้หลายคนเริ่มให้ความสำคัญกับการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วนะคะ ที่แต่ก่อนอาจจะไปเก็บในที่แห่งหนึ่ง เช่นข้อมูลเกิดขึ้นที่ A แต่ว่าไปเก็บในที่ B นะคะ แต่ว่าล่าสุดกระแสนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการไหลเวียนทางการค้าผู้คนและการเงินที่ติดขัดเต็มไปหมดนะคะ ทำให้ข้อมูลข่าวสารหรือว่า Data ต่างๆเนี่ยนะคะ ทำให้เป็นความกังวลของรัฐบาลทั่วโลกนะคะว่าถ้าข้อมูลของเขาไปอยู่ในที่อื่นหรือว่าไปอยู่ในประเทศอื่นนั้นอาจจะเกิดความเสี่ยงด้านความมั่นคงนะคะ ก็เลยเกิดกระแส Data Localization ก็คือเก็บ Data หรือข้อมูลที่เกิดขึ้นจากประเทศไหนก็เก็บที่ประเทศนั้นเลยนะคะ หรือว่าเก็บที่ประเทศที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงด้านความมั่นคงที่อาจจะรั่วไหลนั่นเองนะคะ อย่างเช่นทางด้านของจีน อินเดีย ซาอุดิอาระเบียก็เริ่มดำเนินการแล้วนะคะ ทำทุกวิถีทางไม่ให้ข้อมูลของประชากรของตน หรือว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นทางเศรษฐกิจและธุรกิจนั้นรั่วไหลออกไปนอกประเทศค่ะ ส่วนเทรนด์ที่ แปด คือภาวะฟองสบู่หดตัวนะคะ หรือว่า Bubble Deflation ค่ะ กระแสนี้เกิดขึ้นจากอะไรในช่วงที่ผ่านมาราคาสินทรัพย์ของตลาดเนี่ยนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงมากทีเดียวนะคะ จนหลายคนกังวลภาวะฟองสบู่ว่าฟองสบู่จะแตกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาสินทรัพย์ที่สูงเหล่านั้นปรับตัวลดลงมาประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยจากระดับสูงสุดนะคะ แปลว่า Bubble Deflation คือฟองสบู่กำลังหดตัวลงนั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะว่าเป็นข่าวดีได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าฟองสบู่หดตัวก็คือความเสี่ยงที่ฟองสบู่จะแตกก็ลดลงนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือจะทำให้เรานั้นสกรีนนะคะ ให้เห็นผู้รอดที่แท้จริงเท่านั้น ซึ่งก็อาจจะมีอยู่เพียงไม่กี่รายนะคะส่วนเทรนด์ที่ เก้า คือนักลงทุนรายย่อยนะคะ หรือว่า Retail Investor เนี่ยชะลอความร้อนแรงในการลงทุนนะคะ พูดง่ายๆคือก่อนหน้านี้นะคะ เราเห็นตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกคึกคักมากที่สุดในรอบ สิบสาม ปีเลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เราคงเห็นการคิดมากขึ้นของผู้ลงทุนรายย่อย ก่อนจะใส่เงินไปยังสินทรัพย์ประเภทใดก็ตามนะคะ แล้วก็การกู้ยืมเงินมาลงทุนนะคะ หรือว่าการ leverage หรือว่าการใช้ margin เนี่ยอาจจะลดลงเพราะว่าต้นทุนทางการเงินไม่ถูกเหมือนแต่ก่อนนั่นเองนะคะ และเทรนด์สุดท้ายก็คือเศรษฐกิจยังมีความสำคัญโดยเฉพาะทางด้านของเศรษฐกิจที่จับต้องได้นั่นคือ physical economy นะคะ หลายคนพูดถึง Metaverse ในปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องไปอยู่ในโลกที่แต่ละคนก็เป็นอวตารนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทาง Morgan Stanley ประเมินไว้บอกว่าในความเป็นจริงแม้จะเป็นอวตารใครก็ตามเนี่ยนะคะ แต่ทุกอวตารก็เป็นมนุษย์ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นคือเศรษฐกิจที่จับต้องได้หรือว่า physical economy จะยังมีความสำคัญอยู่นะคะ และความต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่เคยลดลงเลย แม้ว่าจะไม่ใช้รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมันก็มาใช้รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าโลกนี้ขาดแคลนซึ่งมนุษย์ก็เท่ากับขาดแคลนซึ่งแรงงาน ต้นทุนแรงงานสูงขึ้น แล้วก็ทำให้ระบบอัตโนมัตินั้นอาจจะไม่ได้ดีหรือว่าส่งผลดีกับเศรษฐกิจจริงนะคะ พูดง่ายๆคือคนยังสำคัญแล้วก็เศรษฐกิจที่จับต้องได้จริงในโลก physical เนี่ยก็ยังมีบทบาทอยู่มากแม้ หลายคนจะไปสู่โลกดิจิทัลหรือว่า Metaverse แล้วก็ตามนะคะ เป็น สิบ เทรนด์ที่ทาง Morgan Stanley นำมาฝากกันผ่าน Financial Times นั่นเองค่ะ พี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ